ชื่อที่พักของเราจะชื่อสวนน้องพลอยนะครับผม
วันนี้คุณทำอะไรครับ
มาหากินปิ้งหมูฮะ
มาแคมปิ้งหรือแคมปี้ครับ
ดูคนเล่นน้ำตอน4 ทุ่มครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องไปกับโน้ตอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็ มีทริปอีกแล้วนะครับจะไปหากางเต็นท์ใกล้ๆบ้านนะครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละเดี๋ยวจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเจอกันครับ มาไหม ครับก็ตอนนี้สมาชิกพร้อมกันแล้วนะครับ ออกทริปใกล้บ้านอุตรดิตถ์ น่าจะไปที่แก่งทรายงามนะครับไปกางเต็นท์ ครับตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ที่แก่งทรายงามจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ชื่อที่พักของเราจะชื่อสวนน้องพลอยนะครับผม ก็เป็นที่พักกางเต็นท์ ริมแก่งนะครับวิวสวย เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันครับ นี่พวกเพื่อนๆเรา อยู่จุดในสุดของแก่งทรายงามเลยนะครับ นี่ก็เมื่อกี้เลยไปนิดนึง ที่กางเต็นท์ นี่ที่เข้ามากางเต็นท์กันนะครับ ของพวกผมที่พักก็อยู่ตรงนั้นหลังรถกระบะ ก็คุยไป
หมักหมู
แคมปิ้งอะไรก็ว่าไป ไม่เป็นอีก
โน้ต Channel ฮะลง
วันนี้คุณทำอะไรครับ
มาหากินปิ้งหมูฮะ
มา camping หรือแคมปี้ครับ ถามก่อน
ก็วันนี้เมนูของเรานะครับ ย่างหมูครับกำลังหมักหมูอยู่
ลูกพี่เล่นต้องถอยขึ้นถอยลงสนามขุ่นเลย
เออวะ นี่สมาชิกกลุ่มของเรานะครับ
ไปดิแคมปิ้ง
ครับก็ บรรยากาศ เวลาประมาณจะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ สมาชิกเรานะครับผม
แบงค์ครับ
แบงค์ครับ
โก้ครับ นุกครับ
ตองแจ็คครับ
กวาง ครับสมาชิกเรานะครับ บรรยากาศที่ตั้งแคมป์นะครับ ที่แก่งทรายงามจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะทำที่พักไว้ ข้างลำธารนะปีที่แล้วยังไม่มีนะครับ ฝั่งนู้นก็มี
ไปกับไอ้นิวอะ
ทริปแรกรู้จักกันหลังจากนั้นก็ไม่เจอกันอีกเลย
คนหั่นหมูของเรานะครับ
เหมือนกันพี่ก็เจอไอ้นิวแค่ทริปแก่งทรายงามนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้เจอเลยเจออีกทีนึงไป
200ไม่เดี๋ยวกูจ่ายอ่ะเดี๋ยวว่าอันนี้เดี๋ยวกูเลี้ยงบ้างอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเลี้ยง
กูไม่เอากดตังค์มา
ก็เดี๋ยวกูซื้อเบียร์จะกินไม่กินก็แล้วแต่มึง
พี่มีเบียร์ขายไหม
รู้ว่าเดี๋ยวหลัง
ลังเท่าไหร่
เค็มเอากลับไปเลยไม่ต้องกิน
ไม่ไอ้ชิ้นเล็กอะไอ้นี่มึงเอาไว้
เมนูยามดึกนะครับกล้วยปิ้ง
เอามา ตอนนี้ช่วยไหม อันนี้ช่ำๆนี่เอาไว้อันนี้
อ้าวทำอะไรกันครับ ทำอะไรกัน
แช่ครับแช่น้ำต้องลอง ในอุณหภูมิ17 องศา
ดูคนเล่นน้ำตอน 4 ทุ่มครับ
หนาวเถอะ
ตอนเย็นไม่อาบมาอาบตอน4 ทุ่ม
สั่งตัวของสั่งได้ต่อยาวๆทั้งคืน
ครับสวัสดีตอนเช้าตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 นนะครับ ก็บรรยากาศดีมาก อากาศประมาณ15 องศานะครับ จนหนาวอยู่พอตัว น้ำค้างนี่เกาะเต็ม เต็นท์ไปหมด แสงยังไม่มาเลยนะครับ เห็นแต่หมอก นี่เต็นท์เราเมื่อคืนครับ เดี๋ยวเชฟนุกเราเตรียมทำอาหารเช้านะครับกำลังจะก่อไฟอยู่ ดูเต็นท์รอบข้างพี่เขายังไม่ตื่นกันเลยนะครับ 6:30 แต่ว่า มืดมาก หมอกหนา อากาศกำลังดีนะครับเสียงน้ำตอนกลางคืนแล้วก็หลับสบายดีนะครับ นี่ให้ดูเต็นท์นะครับ นี่เต็นท์ที่ผมนอนเมื่อคืน น้ำค้างเกาะเต็มเต็นท์เลยถ้าเห็นนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับถุงนอนใบเดียวก็นอนได้ละ อบอุ่นนะครับ กับวิวสวยๆ เสียงน้ำไหลทั้งคืน เนี่ยครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ9 โมงครับวันนี้ลงมาอยู่กันข้างลำธาร เมื่อกี้ยังมีหมอกตอนนี้แดดมาแล้วครับ มาทำอาหารเช้ากินกัน ง่ายๆก็เป็นกาแฟมาม่าขนมปัง นี่สมาชิกเรา แต่เห็นว่าแดดเริ่มมาแล้วนะฝั่งหลังผม
ไม่เริ่มแล้วตอนนี้หนักแล้ว
แต่วิวสวยมากครับ ว่างๆมาเที่ยวกันได้สวนน้องพลอยอุตรดิตถ์ วิวสวยมากครับ
เลยแล้วกัน
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงครับวันนี้เราเก็บเต็นท์กันเรียบร้อยละ ฝั่งนู้นเมื่อกี้ เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนกลับกันนะครับ หมอกไม่มีแล้วนะครับมีแต่แดด แต่วันนี้หมอกสวยมาก หมอกยาวถึง8 โมงกว่าเลยนะครับแล้วก็มีแดดเลย นี่จะจอดรถถ่ายรูปกัน ม้วนมาเลยม้วนดัง เอาเร็วสิครับเอาร้อนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ก็ยืนหน้านี่เดี๋ยวมันจะไม่เห็น
พี่ครับพี่ถ่ายรูปให้ผมหน่อยครับ
ไม่มันถ่ายอยู่แล้ว ไม่บอกน้องเขามายืนนี่
เออ ยังน่ารักเนี่ยมาเป็นมิ่งขวัญอยู่เนี่ย
แม่งกูอายรองเท้ามากเลยรองเท้าแตะ เอาละครับ1 2แอคท่าเลย1 2ไปครับได้เวลาแยกย้ายกลับบ้าน เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม